ผมเดินทางผ่านทุกเส้นทางที่ท้าทายไม่มีทองคำหรือความฝันที่เคยขาดหายเก็บเรื่องราวที่ผ่านมาฝังไว้ในใจ ยังเข้าใจว่าผมเลือกเส้นทางนี้ไปแค่เพียงการเดินทางที่ยังไม่รู้จบ ทุกอย่างก้าว
วันนี้วันที่สองที่แข่งเสร็จแล้วนะครับ ก็วันนี้แข่งทั้งวันเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าเพิ่งเลิกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามากินที่เดิม ปิ้งย่างสามวันติดละ สามวันติดแล้วครับ <laughs> ร้านเดิมเลยนี่ มาสามวันติดแล้วอยู่ไกลมากเดินมาไม่ถึงร้อยเมตร ก็วันนี้เดี๋ยวเรากินปิ้งย่างแล้วก็ขอพักผ่อนครับพรุ่งนี้แข่งอีกทีแปดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพตอนกินปิ้งย่างกันเหมือนเดิมครับไปครับ
ตัวเองในโลกใบนี้ ท้องฟ้าไม่มีวันขีดเส้นให้พักถนนที่เดินไปไม่มีวันเรียบง่ายแต่ผมไม่กลัวฝนหรือแดดร้อนแรงเพราะทุกก้าวที่ไปคือเสรีภาพของใจ
ขอกินก่อนนะครับ ก็แข่งเสร็จทุกวันนะครับ ก็จะมาซักผ้านะครับ เดี๋ยวนี้ นี่จะมีเครื่องซักผ้านี่ครับ มาซักผ้ากัน เราก็จะมาซักผ้ากันทุกวันใช่ไหมครับ <laughs> ทำไมหน้าตาเหนื่อยอย่างนั้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวซักผ้าเสร็จก็นอนแล้วครับ คืนนี้ต่อ ไว้พบกันพรุ่งนี้เช้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีวันที่สามครับผม วันนี้เป็นการแข่งอินเตอร์ครับ ก็แข่งในนามทีมไทยนะครับ ก็มีทั้งหมด แปด ทีมครับ ที่ส่งเข้านะครับ เดี๋ยววันนี้ก็แข่งอีกหนึ่งวัน แล้วก็พรุ่งนี้เดินทางกลับแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดูความพร้อมครับ ขอสอบถามหน่อยครับพี่วันนี้พร้อมแค่ไหนครับ
พร้อมมากครับ
พร้อมมากวันนี้
ถ้ามาถ้าถ้าในนามทีมชาตินี้ตัวแทนประเทศนี้เราเต็มที่ครับ
เต็มที่เลยใช่ไหมครับเพราะ
ใจเกินสองร้อยครับ
ใจเกินร้อยพี่ แชมป์แน่นอน
แน่นอนครับ
ครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ
โปรดติดตามครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ สบายครับ ไหวไหม ไหวดิ
เราได้ ผมเดินทางผ่านทุกเส้นทางที่ท้าทายไม่มีทองคำหรือความฝันที่เคยขาดหายเก็บเรื่องราวที่ผ่านมาฝังไว้ในใจไม่มีใครเข้าใจว่าผมเลือกเส้นทางนี้ไปแค่เพียงการเดินทางที่ยังไม่รู้จบ ทุกอย่างก้าวคือการค้นหาตัวเองคุณอาจจะมีเงินทองแต่ก็ไม่เคยเข้าใจ ว่าผมทำไมถึงรู้สึกว่าอิสระคือชีวิตคุณรวยไม่เท่าผมว่างในใจไม่มีอะไรจะต้องเก็บไม่ต้องการความมั่งคั่งในมือแค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้าฟ้า คุณรวยไม่เท่าผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติดไม่มีกรอบหรือข้อจำกัด แค่เป็นตัวเองในโลกใบนี้ ท้องฟ้าไม่มีวันขีดเส้นให้พัก ถนนที่เดินไปไม่มีวันเรียบง่ายแต่ผมไม่กลัวฝนหรือแดดร้อนแรงเพราะทุกก้าวที่ไปคือเสรีภาพของใจ เสียงของโลกมันร้องเรียกให้ผมไปทิ้งทุกสิ่งที่มีเพื่อความเป็นอิสระคุณอาจจะมีทุกอย่างที่คนอื่นต้องการแต่คุณไม่รู้ว่าอิสรภาพนั้นมันคืออะไร คุณรวยไม่เท่าผมว่างในใจไม่มีอะไรจะต้องเก็บไม่ต้องการความมั่งคั่งในมือแค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้าฟ้า คุณรวยไม่เท่าผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติดไม่มีกรอบหรือข้อจำกัด แค่เป็นตัวเองในโลก
แข่งเสร็จแล้วมาเดินเที่ยวครับ
ฝรั่ง
ฝรั่งครับซื้อฝรั่งแช่บ๊วย
ฝรั่งครับฝรั่งครับ
ฝรั่งครับฝรั่งแช่บ๊วยครับ นี่ครับ
ไม่กล้าว่าฉัน
ก็พูดได้
ไม่กลับไปผ่านผ่านตมมาเลย
ผ่านสนามบินมาแล้วพี่
ตมถามว่าอะไร
ไม่ถามอะไรเลย ตมไม่ถามตมง่วงนอน
<laughs> เรามาหน่อยก็เดี๋ยวเดินเล่นตลาดนะครับก็เดี๋ยวเก็บภาพเรื่อยๆแล้วก็คงจะปิด
ดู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 ความมือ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 พี่ก้อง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  หืมกรอบโบ๊ะ
อืมดูหน้าดูหน้า
ของดี
เดี๋ยวอันไม่ไรครับอัดไปแล้ว
ที่เหลือไปไหนอ่ะ
อัดไปแล้ว
เฮ้ยที่เหลือไปไหนมา
อาหาร
สรุปว่าซาลาเปาจะได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าไม่ได้ก็
พี่ถามว่าที่เหลือไปไหน
อะไรครับที่เหลืออยู่ห้องน้ำพี่ปอกห้องน้ำครับ
เดี๋ยวถ้าซาลาเปาไม่ได้เนี่ยอัดไปแล้วนะ
เจ้ ผมไม่มีสมาธิคุยกับเจ้หรอก
อ่าเรียบร้อยมา คลิปนี้จะไปถึงภรรยาคุณแน่นอน
ดูดูซีมันบาปผมด้วย
ไอ้ไอ้ไหนไหนมันจะชัดหน่อย
ดูซีมันบาปผมด้วย
เอโอเค และแล้วเหมือนเดิมครับโยนห่วงลูกพี่ชอบมากจัดไป
ผมเดินทางผ่านทุกเส้นทางที่ท้าทายไม่มีทองคำเหมือนความฝันที่เคยขาดหายเก็บเรื่องราวที่ผ่านมาฝังไว้ในใจไม่มีใครเข้าใจว่าผมเลือกเส้นทางนี้ไปแค่เพียงการเดินทางที่ยังไม่รู้จบ ทุกอย่างก้าวคือการค้นหาตัวเองคุณอาจจะมีเงินทองแต่ก็ไม่เคยเข้า
อันนี้เราก็มาเดินตลาด
คนเดียวผมมีคนเดียว
night market นะครับตอนนี้เป็นโซนของกินนะครับของกินจะเยอะมากนะครับ ก็จะมีหลายๆร้านเลยนะครับของกิน ฝั่งนู้นน่าจะเป็นที่เราเดินมาจากฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นแบบ ของขายพวกเสื้อผ้ารองเท้าแต่ฝั่งนี้จะเป็นของกินทั้งนั้นเลยของกินแปลกๆก็เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างไปครับ
ในโลกใบนี้ ท้องฟ้าไม่มีวันขีดเส้นให้พักถนนที่เดินไปไม่มีวันเรียบ
เออเย่ เออเย่อ๋ออ๋อเย่
วันสุดท้ายของการเดินทางนะครับก็วันนี้จะกลับ เมืองไทยแล้วก็ มาปั่นจักรยานกันไปกินข้าวครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับสนามบินนะครับบ่ายสองรถมารับ แล้วเราก็จะไปสนามบินกันครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปกินอะไรกันแล้วเดี๋ยวจะปิดจบที่นี้ที่สนามบินครับผม
คุณรวยไม่เท่าผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติด
ไปมากิน อะไรนะ โอโน่ฮอตพอตครับ
ไม่มีกรอบหรือข้อจำกัด
noodle นี่ครับ
แค่เป็นตัวเองในโลกใบนี้
เป็นแบบไหน
ชีวิตไม่ต้องการคำว่า พอ ไม่ต้องการหยุดแค่ที่ที่เราเคยอยู่ทุกก้าวที่เดินไป
เป็นไงบ้างครับต้มยำ
อร่อยนัวดี เผ็ดเผ็ดหวานหวาน
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ไปครับ
ฟ้าฟ้า คุณรวยไม่ชอบผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติดไม่มีกรอบหรือข้อจำกัด แค่เป็นตัวเองในโลกใบนี้ เดินไปให้ไกล ไม่ต้อง